รถโดยสารหยุดลงกลางทางเข้าวัดกลางหุบเขา ฝุ่นสีแดงคลุ้งขึ้นตามแรงลม หญิงสาวร่างสูงในชุดขาวสะพายกระเป๋าผ้าก้าวลงจากรถด้วยสายตานิ่งสงบเธอชื่อรัญญาอดีตนักฆ่าสาวระดับตำนานผู้เคยถูกกล่าวขานในวงการลับว่ามือเทวาเจ็ดปีก่อนภารกิจสุดท้ายของเธอล้มเหลวลูกทีมทั้งหมดถูกฆ่าทิ้งเหลือเพียงเธอที่รอดมาได้ตั้งแต่นั้นรัญญาหายตัวไปเข้าพำนักอยู่ในวัดชายป่าเพื่อสลัดบาปเก่าที่ตามหลอกเธอมาทั้งชีวิตบัดนี้เธอกลับมาไม่ใช่ในฐานะนักฆ่าแต่ในฐานะผู้แสวงหาความสงบที่ไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้อีกต่อไปรัญญาเดินผ่านประตูไม้สูงที่แกะสลักลวดลายเก่าแก่วัดแห่งนี้คือวัดศรีสัน ที่นี่เคยเป็นที่พักใจของเธอแต่บรรยากาศวันนี้กลับต่างออกไปมีตำรวจอยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสกำลังพูดกับเจ้าหน้าที่ในสีหน้าเคร่งเครียดเกิดอะไรขึ้นเจ้าคะหลวงพ่อรัญญาเอ่ยถามเสียงเรียบเจ้าอาวาสหันมาเห็นหน้าเธอก็ชะงักโยมรัญญาศิษย์ของโยมเดชามันถูกฆ่าตายเมื่อคืนนี้หัวใจของรัญญาเต้นแรงในวินาทีนั้นเดชาเด็กหนุ่มที่เธอเคยสอนให้เลิกถือปืนกลับมาบวชในวัดนี้เขาคือศิษย์เอกที่เธอเคยเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ร่างของเดชาถูกพบในกุฏิเล็กหลังท้ายวัดเลือดกระจายทั่วพื้นคอถูกกรีดเป็นรอยเดียวคมกริบไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีทรัพย์สินสูญหายรัญญายืนมองนิ่งๆก่อนเอ่ยเบาๆไม่ใช่ฝีมือโจรนี่คือการสั่งฆ่าตำรวจสืบสวนที่ยืนใกล้ๆพูดขึ้นแปลกนะครับคนตายเป็นพระแต่มีรอยสัญลักษณ์แปลกๆอยู่บนผนังรัญญาเงยหน้ามองบนผนังเหนือศพมีรูปยันประหลาดเขียนด้วยเลือดแห้งเป็นวงกลมมีเส้นไขว้กลางพร้อมตัวอักษรภาษาอังกฤษเล็กๆว่า เอส ที จี เธอขยับเข้าไปใกล้มองเพียงแวบเดียวก็จำได้ทันทีสราทิพย์กรุ๊ปเจ็ดปีก่อนมันคือชื่อกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังการจ้างสังหารครั้งสุดท้ายของเธอกลุ่มเดียวกับที่ทำให้เพื่อนทั้งทีมต้องตายและตอนนี้พวกมันกลับมาทิ้งร่องรอยไว้ในวัดที่เธอเคยอาศัยรัญญากำมือแน่นแววตาที่เคยนิ่งสงบกลับแข็งกร้าวในเสี้ยววินาทีค่ำวันนั้นเธอจุดธูปเคารพศพสายลมพัดผ่านผ้าคลุมสีขาวของเธอเสียงพระสวดแผ่วเบาแต่ในหัวของรัญญามีเพียงเสียงเดียวเสียงปืนเธอลุกขึ้นยืนปลดลูกประคำออกจากคอในมือซ้ายคือเชือกสวดมนต์ในมือขวาคือมีดพับเก่าที่เธอเคยใช้สมัยยังอยู่ในสนามรบรัญญาก้าวออกจากศาลาวัดอย่างเงียบๆทุกย่างก้าวมั่นคงและหนักแน่น หลังพิธีเผาศพศิษย์ผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ รัญญาเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติภายในวัด พระลูกวัดหายไปสองรูป เด็กวัดอีกสามคนไม่กลับจากตลาด เจ้าอาวาสตอบเพียงว่าอาจไปทำบุญต่างจังหวัด แต่ในสายตาของรัญญาคำพูดนั้นไม่ต่างจากข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น กลางวันเธอเดินถือบาตรช่วยพระแจกของให้ชาวบ้าน กลางคืน เธอเดินสำรวจรอบวัด คืนที่สาม เสียงเครื่องยนต์จากท้ายวัดดังขึ้น ไฟรถกระบะคันหนึ่งดับสนิทตรงข้างกำแพง ชายสวมชุดดำสามคน ยกหีบเหล็กขนาดใหญ่เข้าไปในโกดังร้างหลังวัด รัญญาไม่ลังเล เธอหยิบมีดพับจากผ้าเฉวียงบ่า และตามไปในความมืดของค่ำคืนนั้น โกดังไม้เก่ากว้างพอจอดรถได้สองคัน ข้างในมีกลิ่นน้ำมัน และเหล็กเก่าปนกลิ่นคาวเลือดจางๆ ชายชุดดำเปิดหีบ ข้างในเต็มไปด้วยเงินสดมัดแน่นเป็นตั้ง ใต้หีบมีแฟ้มเอกสาร ที่ประทับตรามูลนิธิสราทิพย์กรุ๊ป ชื่อเดียวกับสัญลักษณ์ที่พบในห้องศิษย์ของเธอ เสียงฝีเท้าของรัญญาดังแผ่วเบา เธอเคลื่อนเข้าใกล้ ใช้ไฟฉายขนาดเล็กสะท้อนจากผนัง ร่างหนึ่งหันมานั่นใคร กระบองเหล็กฟาดออกไปก่อนคำตอบจะหลุดปาก เสียงกระดูกแตกดังกรอบ คนแรกล้มคว่ำไม่ทันร้อง อีกสองคนชักปืน รัญญาหมุนตัวต่ำยิงสวนด้วยปืนสั้น ที่ซ่อนใต้ผ้าคลุม เสียงกระสุนกระแทกผนังไม้เป็นจังหวะรัว ปัง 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 เลือดสาดบนหลังไม้ ร่างสุดท้ายพยายามหนีออกประตูหลัง รัญญาโยนมีดจากปลายมือ คมมีดเสียบเข้ากลางหลังตรงจุดสำคัญพอดี เขาทรุดลงโดยไม่ทันหันกลับ เธอเดินไปเก็บแฟ้มเอกสาร ข้างในเป็นรายชื่อวัด มูลนิธิและเส้นทางโอนเงินต่างประเทศ ทั้งหมดลงชื่อรับรองโดยพระครูวิสาร พระชั้นผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ รัญญากำแฟ้มแน่น ศาสนาถูกใช้บังหน้า พวกมันจะต้องชดใช้ เวลาเดียวกัน เสียงไซเรนรถตำรวจดังมาจากถนนใหญ่ใกล้ประตูวัด พันตรีชลธาร หัวหน้าชุดสืบสวนภาคกลาง ได้รับแจ้งว่ามีเสียงปืนดังจากบริเวณโกดังเก่าข้างวัดศรีสัน เขาสั่งลูกทีมปิดพื้นที่ทันที เมื่อมาถึง ภายในโกดังมีกลิ่นควันดินปืนลอยคลุ้ง ไฟกระพริบจากโคมเก่าฉายลงบนรอยเลือดที่เป็นทางยาว ชลธารเดินสำรวจรอบที่เกิดเหตุ ไม่มีศพ มีเพียงรอยเลือดบนราวลูกกรงเหล็ก และผ้าคลุมสีขาวที่ขาดครึ่งหนึ่งตกอยู่บนพื้น เขาหยิบมันขึ้นมา มองดูเนื้อผ้า สะอาดแต่มีรอยไม่ตรงขอบ แม่ชีที่ยิงปืนแม่นระดับนี้ มีอยู่ไม่กี่คนในประเทศ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ บนหลังคาโกดัง รัญญายืนมองจากมุมสูง เห็นไฟรถตำรวจสะท้อนแสงบนพื้นถนน เธอซ่อนปืนในผ้าคลุม และหายไปในความมืดของค่ำคืนนั้น รุ่งเช้า รัญญาเดินเข้าไปในวัดธรรมาราม วัดใหญ่กลางเมืองที่ผู้คนเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์ เธอรู้แล้วว่าเบื้องหลังการตายของศิษย์คือพระครูวิสาร เจ้าอาวาสผู้ทรงอิทธิพล ของมูลนิธิสราทิพย์ ชื่อของเขาอยู่ในเอกสารฟอกเงินทุกแผ่น และในคืนที่โกดังถูกยิงรอยนิ้วมือของลูกน้องเขาปรากฏบนแฟ้ม รัญญาเดินผ่านลานวัด พระและแม่ชีต่างก้มศีรษะให้ ด้วยความเคารพ ไม่มีใครรู้ว่าในมือของเธอ มีปืนพกเล็กซ่อนอยู่ใต้ผ้า วันนี้เธอไม่มาทำบุญ แต่จะมาทำภารกิจชำระ พระครูวิสารกำลังเทศอยู่ในศาลาการประเรียนใหญ่ ผู้คนแน่นเต็มพื้นที่เสียงปรบมือดังทุกครั้ง ที่ท่านยกคำคมขึ้นอ้าง รัญญานั่งอยู่แถวหลังสุดมองเขาผ่านผู้คน ชายผู้นี้เคยใช้เงินสกปรกผ่านชื่อศาสนา หลอกเอาศรัทธาของผู้คนไปแลกทองคำ และสั่งฆ่าคนที่รู้ความลับรวมถึงศิษย์ของเธอ หลังเทศจบ รัญญาเดินไปหาพระครูวิสารที่กุฏิหลังใหญ่ หลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกขอมาสารภาพบาป เธอก้มหน้าพูดด้วยน้ำเสียงสงบ พระครูพยักหน้าเชิญให้เข้าไป ในห้องมีกล้องวงจรปิดอยู่มุมห้อง พระลูกวัดสองรูปยืนคุมอยู่หน้าประตู ลูกทำบาปอะไรไว้หรือพระครูถาม รัญญาคลายผ้าคลุมออกเล็กน้อย เผยให้เห็นมีดเล็กเหน็บเอว ลูกฆ่าคนค่ะ แต่ยังไม่หมด เธอเอ่ยเรียบแต่สายตากลับคมเหมือนใบมีด พระครูชะงักริมฝีปากขยับไม่ออก ก่อนที่ลูกวัดจะทันเข้าแทรก เสียงฝ่าเท้าดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก ชายในชุดตำรวจลำลองเดินเข้ามา เขาคือพันตรีชลธาร หยุดก่อนครับแม่ชี เขายกปืนขึ้นเล็งอย่างระวัง เราต้องคุยกันเรื่องเหตุการตายเมื่อคืน รัญญาหันกลับช้าๆ ไม่ตอบคำถามแต่ก้าวถอยหนึ่งก้าว ลูกวัดทั้งสองรีบพุ่งเข้าหา เธอหมุนตัวต่ำฟาดศอกเข้าชายโครงหนึ่งคน อีกคนโดนสันมือสับที่ต้นคอล้มคว่ำลงกับพื้น การเคลื่อนไหวรวดเร็วและเฉียบขาด ชลธารยิงเตือนขึ้นเพดานหนึ่งนัด วางอาวุธแม่ชี รัญญาหยุดครู่เดียว แล้วใช้มีดปาใส่หลอดไฟ จนแตก ไฟดับทั้งห้องเหลือแค่แสงจากประตูที่เปิดอยู่ เสียงฝีเท้าวิ่งข้ามพื้นไม้ เสียงกระแทกของร่างและลมหายใจแรงสลับกัน ชลธารพยายามมองในความมืด แต่ทันใดนั้นรัญญาเข้าถึงตัว เธอใช้มือเปล่าจับปืนของเขาบิดข้อมือเข้าด้านใน เขาเสียหลัก แต่ตั้งสติได้รวดเร็ว ทั้งสองปะทะกันระยะประชิด เสียงเหล็กปืนกระทบกัน ดังสนั่น แรงปะทะของสองคนไม่ต่างจากการต่อสู้ระหว่างทหารฝึกจริง รัญญาใช้ท่าตีศอกสวนเข้ากลางลำตัว ชลธารเซถอยไปสองก้าว เธอฉวยจังหวะถีบโต๊ะล้มขวาง แล้วพุ่งผ่านหน้าต่างกุฏิออกไป กระจกแตกกระจาย เสียงสัญญาณเตือนดังสนั่นทั่ววัด เมื่อทุกอย่างสงบลง ชลธารยืนมองออกไปยังลานวัด เห็นเพียงรอยเท้าบนพื้นทราย และผ้าคลุมขาวที่ปลิวอยู่ข้างกำแพง เขาถอนหายใจพลางพูดกับลูกน้อง แม่ชีธรรมดาที่ไหนกัน ถ้าต่อสู้แบบนั้นเคยเห็นแค่ในหน่วยรบพิเศษ ด้านนอก รัญญาเดินออกหลังวัด เลือดซึมออกจากแขนขวาแต่ใบหน้ายังนิ่งสงบ เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ ครั้งหน้าจะไม่หนี ลมกลางคืนพัดผ่านศาลาไม้เก่า เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ รัญญายืนอยู่ในชุดผ้าคลุมขาว เงียบสงบในที่มืด แต่ภายในแววตากลับนิ่ง เยือกเย็น ศาลาที่เคยเป็นที่สวดมนต์ กลับถูกใช้เป็นที่ซ่อนเงิน ของมูลนิธิ ใต้ฐานพระพุทธรูปใหญ่ มีตู้เหล็กซ่อนอยู่ภายใน ภายในบรรจุเงินสดนับล้าน และบัญชีรายชื่อผู้รับโอน รัญญาเดินช้าๆ เข้าสู่ศาลา เสียงฝีเท้าเบาแผ่ว จนแทบกลืนหายไปกับเสียงจิ้งหรีด แต่ชายลูกศิษย์พระห้าคน ที่ทำหน้าที่คุมเงิน กลับรู้สึกถึงความผิดปกติ ใครน่ะ เสียงหนึ่งตะโกนถามก่อนที่ไฟฉายจะส่องว่าไปทางประตู ปัง กระสุนลูกแรกพุ่งทะลุหน้าผากคนถือไฟฉาย อีกคน หันคว้าอาวุธปืนพก แต่ไม่ทันได้เหนี่ยวไก รัญญาโหนตัวขึ้นบนราวบันได หมุนตัวกลางอากาศ ยิงซ้ำสามนัดติดเข้าที่หน้าอกคนเฝ้าเงินอีกสองราย ภายในสิบวินาทีร่างห้าคนล้มลงเรียงกัน กลิ่นดินปืนและเลือดลอยคละคลุ้งในศาลาที่ควรจะศักดิ์สิทธิ์ รัญญาไม่พูดแม้แต่คำเดียว เธอก้าวไปที่ฐานพระพุทธรูป ยกแผ่นไม้บังขึ้น เห็นพระครูวิสารยืนรออยู่ในนั้น มือถือปืนสั้น เธอคือแม่ชีที่ตำรวจตามตัวงั้นหรือ น้ำเสียงพระครูเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ยังไม่ทันเหนี่ยวไก รัญญาก็ปัดปืนออกจากมือยิงสวนเข้าที่หัวไหล่ซ้าย กระสุนฝังลึก ฉันไม่ได้มาขออภัยโทษ เธอกล่าวเสียงเรียบ ฉันมาขอความจริง พระครูวิสารทรุดลงกับพื้น เลือดซึมออกจากจีวรสีหม่น พวกเธอไม่เข้าใจ ฉันแค่ทำตามคำสั่งของนายกบวร รัญญาเงียบ ชื่อที่หลุดออกจากปากพระครูทำให้ทุกอย่างเชื่อมโยงทันที นายกบวรนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพล และเจ้าของเครือข่ายสราทิพย์ พระครูพยายามจะพูดต่อ แต่เสียงปืนลูกสุดท้ายของรัญญาก็จบทุกอย่างลงในวินาทีนั้น เธอเก็บปืนเข้าที่ซ่อนถอนหายใจสั้นๆแล้วมองพระพุทธรูปบนแท่น เธอเดินออกจากศาลาท่ามกลางเปลวเทียนที่สั่นไหว ข้างนอก ท้องฟ้าเริ่มมีแสงวับวาบจากไฟสัญญาณของรถตำรวจที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามา รัญญาก้าวหายไปในความมืดของต้นโพริมทาง ฟ้ารุ่งในเมืองหลวง เสียงเครื่องยนต์ รถติด และกลิ่นควันจากท่อไอเสีย คลุ้งปนกันในอากาศร้อนระอุ รัญญาในชุดเสื้อคลุมขาว เดินแทรกผู้คนบนทางเท้า เธอสวมแว่นกันแดดปิดบังใบหน้า เจ็ดปีที่เธอพยายามลืม แต่ชื่อบวรกลับปลุกทุกความทรงจำให้กลับมา ภารกิจล้มเหลวครั้งนั้น ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเธอตายหมด รถตู้คันหนึ่งแล่นผ่านหน้ารัญญา เธอหันมองเห็นโลโก้บริษัทสราทิพย์กรุ๊ปติดอยู่ข้างรถ หัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เธอเดินตามรถคันนั้นไปจนถึง อาคารสำนักงานสูงกลางเมือง รัญญาแฝงตัวเข้าไปในลานจอดรถชั้นใต้ดิน เธอเห็นชายในชุดสูทดำสี่คน ยืนคุมอยู่หน้าลิฟต์ ปืนซุกในเสื้อสูท เธอพึมพำ บวรอยู่ที่นี่ รัญญาเปิดกระเป๋าใบเล็ก หยิบอุปกรณ์ไฟฟ้า ขนาดเท่ากล่องบุหรี่ กดปุ่มเดียว ไฟในลานจอดรถก็ดับพรึบ ทุกอย่างมืดสนิท ชายคุ้มกันทั้งสี่ รีบยกปืนขึ้นส่องรอบตัว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่เร็วและเบา พุ่งเข้าหาพวกเขาทีละคน ปัง เสียงปืนดังในความมืด ร่างหนึ่งล้มลงทันที มือยังไม่ทันเหนี่ยวไก อีกสองคนหันไปทางเสียง แต่ถูกรัญญาเตะเข้าที่ ข้อมือ ปืนหล่นเธอคว้าไว้ ยิงสวนเข้าที่อกทั้งคู่ เลือดกระเด็นติดกำแพง ชายคนสุดท้ายพยายามหนีขึ้นลิฟต์ รัญญาสะบัดมีดพกเสียบเข้ากลางหลัง ก่อนกระชากคอเสื้อขึ้นมา บวรอยู่ไหน เสียงเธอเด็ดขาด ชั้นบนสุดห้องกระจก เขาตอบพร้อมหายใจรวยรินก่อนร่างทรุดลงแน่นิ่ง รัญญาเดินขึ้นบันไดหนีไฟมือหนึ่งถือปืน อีกมือถือบัตรผ่านที่แย่งมาได้ ทางเดินเงียบสงัดมีเพียงเสียงรองเท้ากระทบพื้น เป็นจังหวะช้าๆ เมื่อถึงชั้นบนสุด เธอผลักประตูกระจกเข้าไป ในห้องหรูของบวร มีภาพพระและเอกสารบริจาคเงินติดเรียงเต็มผนัง เหมือนฉากบังหน้าของคนดี บวรยืนรออยู่หลังโต๊ะทำงาน สูทสีเทาเงินเรียบหรู เขายิ้มเยาะ นางฟ้ากลับมาแล้วสิ เขาพูดเรียบๆ เธอฆ่าทีมของตัวเอง เพื่อหนีภารกิจ แล้วตอนนี้จะโทษฉันหรือ รัญญาไม่ตอบ เธอเดินช้าๆจนถึงกลางห้อง ปืนในมือแนบข้างลำตัว ฉันไม่ได้หนี เธอกล่าวเสียงต่ำ แต่คนที่หักหลังคือแก บวรหัวเราะลั่น พลางชี้นิ้วไปที่เธอ เธอไม่มีทางทำอะไรฉันได้ ฉันมีคนคุ้มกันอยู่ทั้งเมือง คำพูดยังไม่ทันจบ รัญญาก็เหวี่ยงปืนขึ้น ยิงใส่กล้องวงจรปิดทีละตัว เสียงกระจกแตกกระจายทั่วห้อง บวรหน้าเสียไปชั่วขณะ ก่อนจะเรียกทีมอารักขาเข้ามา รัญญาหมุนตัวหลบหลังเสากระสุนถล่มเข้ามาเป็นชุด เธอสวนกลับอย่างแม่นยำ ยิงดับไปสาม ภายในห้าวินาที เสียงปืนหยุดลง เหลือเพียงกลิ่นควันปืน และเสียงหอบหายใจ บวรถอยไปติดกระจกหลังห้องเหงื่อไหลอาบใบหน้ารัญญาก้าวเข้าหาช้าๆแววตาเธอมีแต่ความโกรธและความแค้นเจ็ดปีแล้วบวรถึงเวลาที่แกต้องชดใช้เสียงปืนดังขึ้นเพียงหนึ่งนัดกระจกแตกเป็นเสียงเสียงร่างของบวรทรุดลงกับพื้นรัญญาเก็บปืนใส่ซองบนโต๊ะยังมีแฟ้มเอกสารปึกใหญ่เขียนชื่อบริษัทและรายชื่อผู้ร่วมขบวนการลมจากหน้าต่างพัดแฟ้มเปิดออกเผยชื่อถัดไปในรายชื่อเป้าหมายที่รัญญาจะไปเยือนต่อไป กลางวันอันร้อนอบอ้าวของเมืองหลวงเสียงไซเรนของรถตำรวจดังสลับกับเสียงจราจรแน่นขนาดพันตรีชลธารนั่งอยู่ในห้องสืบสวนมือถือแฟ้มเอกสารที่หนาเกือบสองนิ้วภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุในวัดภาพกล้องวงจรปิดจากโกดังและหลักฐานปลอกกระสุนที่พบในศาลาผู้บังคับบัญชาเดินเข้ามาพร้อมคำสั่งเด็ดขาดจับแม่ชีคนนั้นมาให้ได้ภายในสามวันไม่ว่าจะเป็นใครชลธารเงียบไม่ตอบรับทันทีสายตาเขามองภาพหญิงสาวในผ้าคลุมขาวที่กำลังยิงปืนในกล้องท่าทางนิ่งมั่นคงและจังหวะการลั่นไกแม่นระดับหน่วยรบนั่นไม่ใช่แม่ชีธรรมดาแน่เขาเปิดคอมพิวเตอร์ไล่ตรวจหมายเลขปืนที่พบในที่เกิดเหตุฐานข้อมูลชี้ว่ามันเป็นปืนจากคลังอาวุธเก่าของหน่วยปฏิบัติการพิเศษและเคยถูกเบิกโดยรัญญาอัครวิทย์อดีตนักฆ่าที่หายตัวไปเมื่อเจ็ดปีก่อนชลธารพึมพำกับตัวเองนี่มันไม่ใช่ฆาตกรทั่วไปแล้วเย็นวันนั้นเขาตามสัญญาณโทรศัพท์ของคนในเครือข่ายสราทิพย์จนพบว่ามีคนเคยติดต่อกับหญิงในชุดขาวที่โรงแรมร้างกลางเมืองที่อาคารสูงสี่ชั้นถูกปิดซ่อมมานานชลธารถือปืนสั้นเข้าตรวจพื้นที่ชั้นล่างฝุ่นจับหนา กลิ่นอับชื้นมีรอยเลือดหยดเป็นทางเขาก้าวตามรอยนั้นขึ้นบันไดช้าๆเมื่อเปิดประตูห้องบนสุดเสียงเหล็กขยับดังแกรกรัญญายืนอยู่ในห้องกำลังพันผ้าพันแผลที่แขนขวาเลือดยังสดชลธารยกปืนขึ้นเล็งตรงไปเธอคือแม่ชีในวัดใช่ไหมรัญญาไม่ตอบเธอมองเขานิ่งก่อนจะพูดเสียงเรียบนายตำรวจถ้าจะจับฉันก็ยิงตอนนี้เลยเพราะถ้าก้าวเข้ามาในเขตนี้นายจะไม่มีวันกลับออกไปอีกชลธารขมวดคิ้วแต่ไม่ลดปืนลงฉันไม่อยากยิงใครที่ไม่ได้ทำผิดแต่เธอฆ่าคนไปหลายศพในศาลาคนพวกนั้นมันฆ่าศิษย์ของฉันก่อนเสียงรัญญานิ่งเยือกเย็นเธอเดินเข้าใกล้ทีละก้าวปลายเท้าเหยียบลงบนเศษกระจกที่แตกเสียงดังกรอบแกรบนายไม่เข้าใจสิ่งที่อยู่ในเกมนี้หรอกชลธารเธอเรียกชื่อเขาได้อย่างแม่นยำนั่นทำให้เขาชะงักฉันรู้จักนายเธอกล่าวรู้ว่านายคือคนที่ไม่ขายวิญญาณให้พวกมีอำนาจแต่ถ้านายยังเดินตามคำสั่งพวกนั้นนายก็จะเป็นแค่หมากตัวหนึ่งชลธารลดปืนลงเล็กน้อยแต่ยังระแวดระวังแล้วฉันควรทำยังไง รัญญาเดินผ่านหน้าเขาไปเปิดประตูหลังห้อง ลมร้อนจากภายนอกพัดเข้ามา เธอหยุดหันกลับมาพูดสั้นๆ อย่าเข้ามายุ่งในสิ่งที่ฉันกำลังชำระ พูดจบ เธอกระโดดลงจากระเบียงชั้นสอง ลงพื้นอย่างรวดเร็ว ก่อนหายไปในตรอกแคบหลังอาคาร ชลธารยืนนิ่งอยู่ในห้อง ที่เหลือแต่กลิ่นเลือดและผ้าพันแผลอยู่บนโต๊ะ เขาเก็บปลอกกระสุนหนึ่งปลอก ที่เธอทิ้งไว้ในกล่องเหล็ก ปลอกนั้นสลักอักษร อาร์ เอ อักษรย่อของชื่อรัญญา กลางคืน ฝนโปรยปราย รัญญายืนอยู่ในโกดังร้าง ริมทางรถไฟ มือหนึ่งถือปืน อีกมือถือมีดสั้นเปื้อนเลือด ตรงหน้า ชายร่างล่ำในเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือด ถูกมัดติดเก้าอี้เหล็กกลางห้อง เขาคือลูกน้องคนสนิทของบวร ที่รอดจากเหตุการณ์ในห้องกระจก ชื่อของเขาคืออเนก อดีตทหารรับจ้าง ที่กลายมาเป็นมือปืนคุมเครือข่าย ลำเลียงเงินของกลุ่มสราทิพย์ รัญญาเดินวนรอบตัวเขา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นปูน พูดมา วัดกับมูลนิธิเกี่ยวข้องกับพวกแกยังไง อเนกสบตาเธอ เขาหัวเราะแห้งๆ ทั้งที่เลือดยังไหลจากมุมปาก ก็เธอนั่นแหละ เป็นคนปูทางให้เรา รัญญาขมวดคิ้วทันที อเนกพูดต่อเสียงสั่น แต่ยังแฝงความเยาะ เจ็ดปีก่อน ตอนที่เธอหายตัวไป เธอฝากเงินจำนวนหนึ่งไว้กับมูลนิธิธรรมสันติ จำได้ไหม รัญญาเงียบสายตาเริ่มแข็งขึ้น เงินนั้นถูกใช้ตั้งบริษัทบังหน้าซื้อที่ดินรอบวัดสร้างศูนย์ฝึก แล้วเราก็ใช้ที่นั่นฟอกเงินจากการค้าอาวุธ เสียงคำพูดของเขาทิ่มแทงเข้ากลางใจ รัญญากำมีดแน่น แกโกหก ฉันพูดความจริง อเนกหัวเราะเบาๆ เธออยากชำระศรัทธาใช่ไหม เริ่มจากตัวเองก่อนสิ ปัง กระสุนหนึ่งนัดทะลุขาอเนก เสียงร้องเจ็บปวดก้องทั่วโกดัง รัญญาเดินเข้าใกล้ ปืนในมือสั่นด้วยแรงโทสะ แล้วใครสั่งทั้งหมดใครคือคนคุมเกม อเนกกัดฟันตอบ บวรแค่ตัวล่อ ของจริงอยู่เบื้องบน คนที่มีเครื่องหมายสิงห์บนอกเสื้อ รัญญาชะงักในวินาทีนั้น เครื่องหมายสิงห์หมายถึงหน่วยพิเศษของตำรวจระดับสูง ซึ่งมีอำนาจครอบคลุมทั้งวงการธุรกิจมืด อเนกหอบหายใจแรง เงินขบวนใหญ่จะออกคืนนี้ รถหุ้มเกราะจะขนมุ่งไปสนามบินลับพวกมันจะส่งออกทองแท่งและเงินสดล็อตสุดท้าย ถ้าอยากล้างศรัทธาให้สะอาด ก็ไปที่นั่น กลางดึกถนนแทบไม่มีรถสัญจร เสียงเครื่องยนต์รถหกล้อคันใหญ่สามคันแล่นเป็นขบวน ปิดไฟหน้า ใช้เพียงไฟสัญญาณกระพริบ ข้างในเต็มไปด้วยเงินสด และทองแท่ง บนตึกฝั่งตรงข้าม รัญญาในชุดดำกึ่งทหารนั่งรออยู่พร้อมปืนซุ่มยิง และกระเป๋าระเบิดขนาดเล็ก เธอสูดลมหายใจลึก สายตาเย็นเฉียบก่อนจะพูดกับตัวเอง บาปนี้ฉันสร้างเอง ก็ต้องเป็นคนเผามันทิ้งเอง เธอกดปุ่มจุดชนวน เสียงระเบิดลูกแรก ดังสนั่นกลางถนน แสงเพลิงพุ่งสูงขึ้นพร้อมแรงสะเทือน รถหุ้มเกราะคันแรกพลิกคว่ำ รถที่สองพยายามเบรก แต่โดนกระสุนเจาะยาง จนเสียหลักชนรั้วเหล็ก รัญญากระโดดลงจากตึก วิ่งฝ่าควันไฟเข้าไป ยิงสกัดคนคุ้มกันอย่างแม่นยำ เสียงปืนต่อสู้ดังไม่ขาดสาย กระสุนสวนไปมาในแสงไฟที่ลุกโชน เธอล้มศัตรูลงไปห้าคน ก่อนจะโยนระเบิดลูกสุดท้ายเข้าใต้รถคันสุดท้าย เปลวไฟระเบิดกระจายทั่วถนน ไม่นานหลังจากนั้น เสียงไซเรนของตำรวจและหน่วยกู้ภัย ดังแว่วจากระยะไกล รัญญาเดินหายเข้าในตรอกมืด ปลอกกระสุนร่วงตามทาง ในกระจกหน้าร้านที่แตก สะท้อนภาพเธอเดินผ่าน หญิงในชุดขาวที่ตอนนี้เปื้อนเลือดและฝุ่นดำทั่วร่าง ลมพัดแรงเหนือคฤหาสน์บวร อาคารหรูตั้งตระหง่านท่ามกลางแสงไฟสลัวของเทียนบูชา รัญญาในชุดแม่ชีสีขาว เดินถือพานดอกไม้เข้ามาในบริเวณเรือนกลาง พร้อมเสียงสวดเบาๆ กลบฝีเท้าของเธออย่างแนบเนียน เธอมากับคณะทำบุญจากมูลนิธิใหม่ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้น ในมือเธอไม่ใช่เพียงพานดอกไม้ธรรมดา ใต้กลีบกุหลาบมีปืนสั้นแฝงอยู่ในช่องลับ ด้านในจีวรซ่อนระเบิดควันและมีดบางคม ที่เคยใช้ในการลอบสังหาร เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นไม้ช้าๆ ดวงตากวาดมองรอบห้อง ภาพพระพุทธรูปเรียงราย เต็มผนังและตรงกลางคือกระจกบานใหญ่สูงจรดเพดาน รัญญาหยุดอยู่ตรงหน้า เธอมองภาพตัวเองในนั้น แม่ชีผู้สงบ แต่ในเงาสะท้อนกลับปรากฏเป็นหญิง ในชุดหนังสีดำมือถือปืนกล้ามเนื้อแน่นตึงเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดในอดีต ลมหายใจของเธอสะดุด ทุกสิ่งรอบข้างเหมือนหยุดนิ่งในชั่ววินาที ในที่สุดก็จำตัวเองได้สินะ เสียงทุ้มเย็นดังขึ้นจากด้านหลัง รัญญาหมุนตัว บวรยืนอยู่ตรงนั้นในชุดสูทสีเทาปืนในมือจ่อเข้าที่กลางหลังของเธอ แม่ชีหรือมือสังหาร เธอจะเลือกเป็นอะไรคืนนี้ รัญญายิ้มเย็นสายตา คืนนี้ ฉันเป็นคนล้างบาปให้พวกแก บวรเหนี่ยวไก แต่กระสุนพลาดเป้า เพราะรัญญาหมุนตัวหลบอย่างว่องไว ปลายเท้าของเธอสับเข้าที่ข้อมือเขาอย่างแรงจนปืนหลุดกระเด็น เสียงกระจกแตกกระจาย เมื่อร่างของบวรถูกเหวี่ยงชน เศษแก้วปลิวว่อนทั่วห้อง บวรคว้าดาบสั้นที่ซ่อนไว้ใต้โต๊ะหมู่บูชา ส่วนรัญญาดึงมีดคมออกจากชายจีวร เสียงโลหะปะทะกันดังก้อง บวรฟันลงจากด้านบน รัญญาหลบเฉียดเพียงนิ้ว ก่อนแทงสวนเข้าที่สีข้าง เขาถอยหลังพลางคว้าเทียนสูงฟาดกลับมา เปลวไฟกระเด็นใส่จีวรของรัญญาจนเกิดควัน เธอฉีกออกทันทีเผยชุดดำรัดรูปใต้ชั้นผ้า บวรหัวเราะในที่สุดก็เผยตัวตนจริง รัญญาไม่ตอบเธอกระโจนเข้าใส่พร้อมแรงหมัดเต็มกำลัง ร่างทั้งคู่ปะทะกันกลางห้องพระ เทียนล้มลงแตกกระจายเปลวไฟลุกลามไปตามพรมไหมราคาแพง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง บวรแย่งปืนได้ยิงสวนใส่รัญญาแต่เธอกลิ้งหลบหลังแท่นบูชา เธอหยิบระเบิดควันจากเอวขว้างไปตรงกลางห้อง ควันสีขาวหนาทึบลอยฟุ้งทั่วบริเวณ รัญญาโผล่ออกจากด้านข้างยิงสวนกลับสามนัดติด บวรล้มลงกระสุนเฉียดหัวไหล่เลือดซึมออกช้าๆ แต่เขายังยิ้มเย็น ฆ่าฉันสิ รัญญายืนหอบหยดเหงื่อไหลลงข้างแก้ม เธอก้าวเข้าไปใกล้ปืนในมือสั่นเล็กน้อย แต่ก่อนที่เธอจะเหนี่ยวไกเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นนอกคฤหาสน์ เธอสบตาบวรก่อนโยนระเบิดควันลูกสุดท้ายลงพื้น เปลวไฟพุ่งขึ้นอีกครั้ง แสงสะท้อนบนเศษกระจก ที่แตกเป็นพันชิ้นราวกับภาพตัวตนในอดีตของเธอที่แตกสลาย เมื่อควันจาง ห้องพระเหลือเพียงซากไหม้และรอยเลือดของบวร รัญญาออกทางระเบียงด้านหลังกระโดดข้ามกำแพงคฤหาสน์ลงไปยังลานหญ้า เสียงเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนดังเหนือหัว แต่เธอไม่หันกลับมามองอีก เปลวไฟลุกโชนทั่วคฤหาสน์บวร เสียงไม้แตกกระจาย กลิ่นควันไม่ผสมฝุ่น คลุ้งเต็มอากาศ รัญญายืนอยู่กลางห้องพระพุทธรูปและเอกสารรายชื่อผู้ร่วมขบวนการถูกไฟลุกลาม ร่างของเธอสั่นด้วยความเจ็บปวด แขนซ้ายมีแผลลึกจากกระสุน มือขวากำปืนแน่น เลือดไหลลงพื้นปูน บวรพยายามลุกขึ้น หลังถูกยิงหลายครั้งก่อนหน้า เขาโถมเข้าหาเธอด้วยความแค้น แต่รัญญายิงสวนกลางอกเขา เสียงปืนดังปัง บวรล้มลงกับพื้น เสียงลมหายใจสุดท้ายของเขาแผ่วเบา รัญญาก้าวไปข้างหน้าท่ามกลางเปลวไฟ เธอหยิบเอกสารและแฟ้มบัญชีรายชื่อโยนลงพื้น ไฟลุกไหม้เอกสารทันที เธอเริ่มท่องสวดมนต์เบาๆ เสียงสวดสอดประสานกับเสียงไม้แตกและเพลิงลุกลาม น้ำตาไหลริน ไม่มีใครสั่งให้ฉันฆ่า บาปนี้ฉันต้องชดใช้เอง คำพูดออกมาด้วยเสียงสั่นระริก รัญญาลากตัวเองไปยังระเบียงด้านหลัง มองลงมาที่ลานหญ้า ไฟลุกลามทุกซอกมุม เธอสูดลมหายใจลึก เพื่อเตรียมตัวกระโดดลง ร่างของเธอสั่นด้วยความเจ็บ แต่จิตใจแข็งแกร่งเหมือนเหล็ก เสียงสวดมนต์ดังรอบตัว รัญญากระโดดออกจากระเบียง ลงบนพื้นดินด้านล่าง เปลวไฟเผาคฤหาสน์จนมอดในพริบตา หลักฐานทั้งหมดหายไปในกองเพลิง เธอหอบหนัก บาดเจ็บและเหนื่อยล้า ดวงตาเงยขึ้นสู่ท้องฟ้ายามดึก เปลวไฟสะท้อนบนใบหน้าแดงฉาน ที่มีความสงบ และศรัทธาในตัวเอง รุ่งเช้า แสงแดดส่องผ่านหลังคาวัด ร่างของหญิงในชุดขาว นั่งสงบอยู่กลางโถงวัด มือกำลูกประคำสวดมนต์ด้วยจิตที่แน่วแน่ ข่าวรายงานอย่างเป็นทางการ เครือข่ายฟอกเงินทางศาสนา ถูกกวาดล้างหมด ภายในคืนเดียว บวร รู้จักกันในฐานะนักธุรกิจผู้มีอิทธิพลตาย ลูกน้องหลายคนติดคุก ข้อหาสมรู้ร่วมคิดฟอกเงินและค้ามนุษย์ อเนก ลูกน้องของบวร ที่รัญญาเคยจับสารภาพ ถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต บุคลากรในหน่วยงานรัฐหลายคน ที่เกี่ยวข้องถูกสอบสวนดำเนินคดี ในขณะที่ข่าวความวุ่นวายจบลง รัญญาไม่ได้อยู่ในความสนใจของสังคม เธอลุกขึ้นจากวัดก่อนเจ้าหน้าที่จะมาถึง เธอเดินเข้าไปในป่าริมแม่น้ำใกล้เมือง ที่นั่นมีวัดเล็กๆที่เธอเคยปฏิบัติธรรม รัญญาสละอาวุธทั้งหมด เก็บลูกประคำและสมุดบันทึกเก่าไว้ สิ่งที่บันทึกเรื่องราวบาปของเธอ จากวันนั้นเป็นต้นมา รัญญาใช้ชีวิตสงบเงียบเป็นผู้หญิงธรรมดา ช่วยเหลือเด็กกำพร้า และผู้ด้อยโอกาส ใช้ความสามารถ และประสบการณ์ปกป้องผู้บริสุทธิ์ แต่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความรุนแรงอีก พันตรีชลธาร แม้ใจยังคงสงสัยในตัวตนของเธอยังคงทำงานในหน่วยสืบสวน แต่บางครั้งเขาเห็นหญิงในชุดขาวช่วยเหลือผู้คนตามตรอกมุมเมือง สายลมพัด เสียงสวดมนต์ไม่เคยสิ้นสุด นั่นคือเครื่องเตือนใจว่าศรัทธาและบาปยังคงอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ รัญญาเลือกจะอยู่กับศรัทธาในใจเอง อย่างสงบ